ไฟเขียวไฟแดงตอนนี้ไฟเขียวแล้วไฟเขียวไปนะ ถนนรอบเกาะนะฮะเราไปหน้าทอนก่อน ฟอรี่ก็เลี้ยวซ้ายเนี่ย ไปหน้าทอนก่อน สินค้าที่เนี่ยแล้วสินค้ามาลง ราคาก็จะเพิ่ม ก็ราคาสูงกว่าในบ้านดอนสุราษฎร์นะ เรามุ่งหน้าไป บ้านหน้าทอนนะ แม่น้ำ14หน้าทอน5 โล หน้าทอนนี่ก็จัดงานบ่อยนะจัดงานพวกงานทรงเต็นงานเซ็นเตอร์งาน ท่าเรือซานฟอรี่ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ที่เรามา ราชาฟอรี่เพราะเราเอารถมาด้วย ผมไม่มั่นใจว่าซาน ซีซานฟอรี่น่ะเขารู้สึกว่าจะมี นั่ง มีรถมาด้วยรู้สึกคุ้นๆนะผมจำไม่ได้นะไม่ค่อยได้ใช้บริการอะไร ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้นนะ วันนี้รีวิวถนนให้ดูครับ แบตหมดแล้วเนี่ย ไม่ ไฟชาร์จนี่ดีกว่า อันนี้แหล่งชุมชนตรงนั้นนะฮะเกาะสมุย สภาพถนนครับสภาพถนนอัปเดตล่าสุด ร้านอาหารนอกท่อง นอกท่องชื่อร้านอาหารนอกท่อง นอกท่องมันเป็นภาษาใต้อะนอกก็คือนอกท่องก็คือทุ่งอะนอกทุ่ง นอกท่องนอกท่องก็คือกลางนอก เรียกนอกท่อง เป็นภาษาใต้กับภาษาใต้ก็เรียกว่านอกท่อง คล้ายๆในทุ่งนาแบบว่านะคล้ายๆแบบนั้น ความหมาย ผิดพลาดประการใดโทษทีครับ นี่คือ เทศบาลนครเกาะสมุยครับอยู่ซ้ายมือเมื่อกี้ครับ เลี้ยวขวาก็น้ำตกหินลาด1 กิโลครับเลี้ยวซ้ายก็โรงพยาบาล1 โลครับตรงไปหน้าทอนนะ นี่เห็นไหมเขาทำดีนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางซ้าย ถ้าตรงไปคือหาดเฉวงนะเราจะเลี้ยวไปทางซ้ายเลียบริมทะเล แต่จำไม่ผิดเลียบริมทะเลครับไอ้นั่นคือก้าวตลาดนะ ผมก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวผมไปทางนี้ก่อน แต่ไม่ผิดนะ เอาแล้วผิด แล้วไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดไม่หลงไปไหนรถยนต์อยู่บนเกาะนี่แหละครับวนอยู่นี่ไม่เป็นปัญหา โอ้สถานีตำรวจนะขวามือนะอ๋อสถานีขนส่งขอโทษที ขนส่ง นี่มีรถยกกลับเยอะนะ ตรงนี้ก็ได้ตลาดสดจงเจริญ ตลาดสดจงเจริญ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวตรงนี้ครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ตรงริมเลลงเลเลยครับตรงไปลงเลเลย เราจะเลี้ยวนี้นะครับ เรียกว่าริมทะเลฮะริมทะเล โอ้ก็มีงานนะครับกางเต็นท์อยู่นะฮะ งานอะไรไม่รู้ขายของนะฮะ เปิดท้ายอะไรก็ไม่น่าจะใช่ฮะ
คลินิกทางเดินหายใจ
นี่โรงพยาบาลเกาะสมุยอยู่ตรงนี้ ห้ามตรงเลี้ยวได้ครับ เดี๋ยวเรา อันนี้โรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาล ห้ามตรงนะมันเป็นของเอกชนหมดเลยไหมบอกแล้วเป็นเอกชนก็ไม่ให้เข้าง่ายๆริมทะเลอ่ะ นะอีกอย่างเรา มานอกพื้นที่นี่โรงพยาบาลนะโรงพยาบาล ก็เมื่อกี้เข้าใจผิดว่าหน้าทอนนะหน้าทอนยังไม่ถึงครับ จอดได้ที่จอดว่างเยอะแยะเลยครับจอด <laughs> One way one way เขาเรียก one way ไม่ใช่ on way one way one way ก็คือวิ่งได้ทางเดียวครับเมื่อกี้ เราวิ่งกลับครับ